สวัสดีค่ะ FC วันนี้เราก็ นำ เสนอการจับคู่เลยนะคะ วันนี้เราก็ คลิปที่ผ่านมาเราให้ไปแล้ว สูตรคิดว่า FC เห็นแล้วจะ ถูกใจนะคะแล้ววันนี้เราก็จะนำทั้งหมด เราจะประกบคู่ กับ สูตรเลขประจำวัน ก่อนจะมาชมก็ดูคำเตือนก่อน ทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำในทางการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายท่านเท่านั้นที่ตัดสินใจโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ FC มาดูกันเลย คลิปที่ผ่านมาเราให้ไว้นะคะ FC เราก็จะมาดูว่าเลขประจำวัน ของเรา ออกวันอังคารวันที่16วันอังคารที่16นะคะ ติด6นะคะ แล้วก็เลขวันอังคาร มี7มี7มี3มี4เข้า46เลยค่ะ FC วันนี้เลขจะออกวันพุธนะคะ วันที่1วันพุธ วันที่1วันพุธก็จะเป็น เลขตรงนี้นะคะ594กับ284นะคะ2คือ4 84ก็เป็นเลขประจำ วันที่1 594ก็เป็นเลขประจำวันพุธนะคะ เราก็จะมา ติดไว้ในนี้นะคะ FC ติดไว้ในนี้เราก็จะ เอา เลขตัวไหนไม่น่าลงทุนก็เราก็จะเอาออก เราก็จะเอาเลขประจำวัน นะคะ อันที่1นะคะ284ตัวนี้ก็ได้8มาแล้ว284นะคะ FC 284เลขประจำวันเลขประจำวัน เราได้มาแล้วเราก็จะนำสูตร10บน10บนนะคะ FC 10บนเราก็จะนำสูตร10บนเข้ามา แม่นบน10บน เป็น10บนเราก็ เลขตัวนี้ก็ โอเคก็เข้าดีนะคะ FC แม่นบนนะคะ FC เราก็จะใช้แม่นบนมา แม่นบนของเรา นี่นะคะ เราจะมารวมกัน เข้ามา ตลอดนะคะ FC เข้ามาตลอด นะคะ บางทีก็เข้า2ตัวด้วย งวดที่แล้วเข้า2ตัว4กับ6พอดีปากกาสีมันหมด เวทาก็ ยังไม่ได้ซื้อมาแต้ม เราก็จะใช้3 4 5 3 4 5นะคะ FC อันนี้ก็110 หน่วย110 หน่วยนะคะ3 4 5บนของเรา คิดว่าชุดนี้ก็ จัดให้ไปพอ หอมปากหอมคอก่อนนะคะ FC นะ หอมปากหอมคอก่อน ติด10 หน่วยบน10 หน่วยบนมี2กับ0นะคะ FC มี2กับ0ได้เป็นหลักหน่วยนะคะเราก็จะติด เอา2ไว้ตรงนี้ เอา0ไว้ตรงนี้นะคะ โอเคเราก็จะจับคู่ แล้วก็ เลขสูตรของเรา แสน บวก8ก็ได้8นะคะ FC ไปติดหลักร้อยได้นะคะ100บวก4 6บวก4ก็ได้0นะคะ FC เลขไม่น่าลงทุน ทั้งหมดก็8กับ0นี่ก็คือเป็นตัวที่เราจะต้อง นั่นไว้ก่อน เราก็จะใช้แต่ตัวที่ คิดว่าจะจับให้4คู่ แต่เรายังไม่ตัดออกนะคะไว้ใกล้ๆเราจะค่อยมานั่นอีกที เราก็ใช้เด่นตัวนี้นะคะ FC เด่นตัวนี้ เด่นตัวนี้ อ๋อเหมือนชุดแรกที่เคยจับ ที่ให้เป็น4 6นะคะ เหมือนชุดนี้นะคะ แต่รอบนี้เราใช้หลายตัวนะคะ FC 64 เจ้านี้เขาจะใช้หลายตัวหน่อยนะคะ เรามาจับเลย เราก็จะจับ 6 6จะขยับไหมเนี่ย FC หรือจะอยู่ที่เดิม ก็ อันนั้นไปก่อนก็แล้วกัน FC แล้วก็คิดว่า ถ้า6มาก็ต้องเป็น6หลัก10นะคะ5มาก็เป็น5หลัก10 4มาก็เป็น4หลัก10เราก็จะใช้6 5 4นี่เป็นหลัก10นะคะ แล้วก็มา6เอา6ขึ้นมาก่อนนะคะ เราจะไม่ตัดตัวไหนออกนะคะ FC 6 7นะคะ FC นะ6 7แล้วก็6 8นะคะ63คิดว่านะเพราะว่า เลข ไม่น่าจะ เนี่ยเพราะว่าเลขตัวเดียวเราได้3กับ8แล้วก็จะตัว8นี้ตัว3นี้แล้วก็จะใช้ถ้าเป็นอีกหลักแล้วก็4นะคะ FC ถ้าเป็น4มา เราก็จะมี4อันนี้เราจะใช้3ชุดนะคะ FC 9คู่ แล้วค่อยมาตัดออก ก็เป็น4 4 7 4 8 4 2ถ้าเป็น5นะคะเราก็จะเป็น5นะคะ FC 5ก็จะเป็น52 53 58จะขึ้นบนไหม58 กัน57 8นี่ก็ติด10หน่วยนี้เขาเป็นเลขไม่น่าลงทุนแต่เราก็ให้ไว้นะคะ FC เพื่อ FC จะได้ ไป หาลอตเตอรี่ไว้นะคะ มา ลงให้19กย68ดูให้รวยนะคะ ดูให้รวย7 789ถ้าใคร ติดตามยายถาก็จะดู งวดก่อนโน้ชุดนี้ คือจับคู่น้อย แต่รอบนี้ เดี๋ยวยายถาจะเน้นให้อีกทีนะคะ เดี๋ยวค่อยมาเน้นอีกทีนะคะ FC คือเน้นคือเราจะไปเอาตัว นั่นมาตัดไม่น่าลงทุนออกก่อนนะคะเพราะว่า ยังทำสูตรไม่หมดนะคะ นะเรียกไม่น่าลงทุนเอาแค่ไปดู เป็นแนวทางนะคะ FC ถูกใจก็จัดขัดใจก็ผ่าน นะคะ ถ้าไปดูก่อนไว้ คลิปหน้า มา ชนกันอีกทีนะคะ ขอให้ FC งวดนี้ให้หมานนะคะ ถ้า FC คนไหนยังไม่หมานก็ให้หมานทุกคนอ่ะ แคปเลยค่ะ โอ้ ทำไมวันนี้ มันต้องขยับไกลเหลือเกินสวัสดีนะคะ